มีผลเสียมากนะครับ เพราะว่าทันทีที่เราฉีดยาฆ่าแมลงเนี่ย เราทำลายระบบนิเวศหมด คือแมลงโรคแมลงต่างๆมันควบคุมกันเองนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่น กบ
ครับ
มันก็กินแมลงอยู่บนพื้นดิน นกก็กินแมลงอยู่ในอากาศ ค้างคาวกินแมลงกลางคืนในอากาศ
ครับ
นะครับ กิ้งก่าก็กินแมลงบนต้นไม้ มีแมลงที่กินแมลงเยอะแยะหมดเช่นตั๊กแตนตำข้าวตัวแมลงหลายชนิดเลยนะครับ ที่มันทำมันควบคุมแมลงกันเองอยู่
ครับ
ทันทีที่เราฉีดยาฆ่าแมลงเนี่ยแมลงพวกนี้ตายหมด พอตัวควบคุมหมดเนี่ยตัวแมลงเองเนี่ยมันสามารถที่จะกลายพันธุ์ได้ สมมติว่าเราฉีดไปเนี่ยแมลงตายไปพันตัว แต่มีตัวหนึ่งรอด
ครับ
มีคู่หนึ่งรอดเนี่ยมันออกลูกออกมาเนี่ย
ครับ
คราวนี้ลูกทั้งหมดทั้งฝูงเลยเนี่ยจะต้านยาฆ่าแมลงชนิดนั้นหมด
ครับ
เพราะนั้นปีหน้าเนี่ยเราฉีดยาเท่าเดิมเนี่ยไม่ได้ละ
ครับ
เราต้องฉีดมากกว่าเดิม เพราะนั้นต้นทุนเกษตรกรก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แต่แมลงก็ก็ก็ปรับพันธุ์ไปเรื่อย ต้านต้านโรคไปเรื่อย ต้านยาไปเรื่อย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็คือต้นทุนมากจนกระทั่งขายไม่ได้ ขายขาดทุน แล้วก็เกษตรกรเองเนี่ยใช้ยาฆ่าแมลงแรงมากจนกระทั่งเวลาลมตีพัดกลับมาเนี่ยก็
ฮะ
ล้มทั้งยืนเลย ยาฆ่าแมลงที่เรียกว่าทั่วโลกเขาเลิกใช้ไปหมดแล้ว
ครับ
สิบสอง ชนิดเนี่ยเขาเรียกว่า Dirty Dozen เนี่ยคือไอ้สิบสอง ตัวสกปรกเนี่ยนะเมืองไทยยังใช้กันอยู่
ครับ
นะครับ คือตัวยาฆ่าแมลงซึ่งมันทำลายระบบนิเวศมากเป็นยาพิษร้ายแรงนะครับ ลงไปแล้วเนี่ยปลาก็ตายหมด ปลาในน้ำก็ตายอะไรตายหมดทุกอย่างตายหมด แล้วโดยเฉพาะอย่างยาฆ่าหญ้าอย่างนี้นะมันอันตรายมากนะครับ มัน
ครับ
สมมติเราบอกว่าเราถูกสอนให้ฝรั่งสอนขายยาฆ่าหญ้าก็สอนว่าเนี่ยเราต้องกำจัดวัชพืชมันจะมาแย่งปุ๋ย แต่เราฉีดยาฆ่าหญ้าลงไปในสวนยางเนี่ยมันทำให้ต้นยางชะงักการเจริญเติบโต อันนี้เกษตรกรอาจจะไม่ทราบ กลายเป็นว่าทุกอย่างต้องใช้ยาแล้วใช้มากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้แก้ปัญหาด้วย สมมติว่าเราเอาฉีดยาฆ่าแมลงปีนี้
ฮะ
ฉีดเต็มที่เลยนะครับ แต่ว่าพืชเราตายหมด เพราะเพลี้ยระบาด ปีหน้าก็ไปซื้อยาฆ่าเพลี้ยมา ฉีดเข้าไปอีก
ครับ
คราวนี้เชื้อราระบาดอีก พวกนี้มันคุมกันอยู่ พอเราไปฆ่าตัวหนึ่งระบบระบบธรรมชาติเนี่ยมันก็เสียสมดุล มันตายหมดนะฮะ สุดท้ายเนี่ยก็คือขาดทุนหมด
ถ้าถ้าอย่างนั้นจะกลับไปที่อ่าเกษตรแบบอินทรีย์นี้จะต้องใช้เวลาเหมือนกันใช่ไหม
ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งสักปีสองปีฮะ เพื่อให้ธรรมชาติกลับมาสู่สมดุล